ขอบคุณขอบคุณเด้อ ครับขอน้องสิสายฝนพวงมะนาวหลายเพลงอยู่ลูกเต้าสิคอยจัดการให้บ่ท่านเด็กแม่ในรอบนี้ปรึกษาการร้องการล่ำธรรมดาการล่ำนี่มีมาหลายทาหลายภาษาแบบร้องคำเบ้าต่างกันล่ำมีหลีกะเฮ็ดได้ล่ำเล่นกะเฮ็ดเป็นแม่นสีนางกะล่ำลบพ่อฟังใดให้บ่สร้างให้เขาว่าไงคนยังข้างบ่สร้างข้างข้างใส่เมียอยู่กำล่ำบ่สร้างล่ำเขาว่าล่ำผีบ้ากล้าบ่สร้างกล้ากล้าใส่หอกใส่ปืนแนวนั้นกะบ่ดีเขาจังว่าเขาหำหมูยาขั้นมาสอดตาบ่บอดจะเบ้าลายหน้าบ่ลายอย่าเบ้าใหญ่กากิดปิงมันบ่ค่าข้อแหงเงื้อข้าแกงมาลงกระดงซองน้องตะละแป้งคำสมบ่มีก่อนได้ดีเต็กมาได้นางลาก่อนได้ปีสีข้าทามาลุดบ่ว่าเพิ่นตกลงมาจางดอกวันนี้ให้แข่งกัน เด้อละนาง โอ้ย โอ้ยเด้ โอ้ยนอนอ นาง การล่ำบางมือก็เป็นพมมันบ่พอบางอารมณ์ก็เป็นมันบางประกันเป็นยักษ์คิกคักกวาคนสองขาดูดีไม่ให้สีเป็นไปไม่ได้สั้นพ้นที่ว่าสีตีนยังรูพาดนักปราชญ์ยังดูเพียรบัณฑิตยังดูลุงหงคำย่อมถูกบวงห้วยบักเท่าย่อมตื่นไทยแต่ปลาไหลก็ย่อมตื่นลั่นกันก็ย่อมตื่นเกิดเธอก็ย่อมตื่นทานหัวลันตื่นตะเกียงทิศจันเสียงก็ยังตื่นซื้อแมวตุนคือพอมันตื่นฝูงหนูแต่บ่งูก็ยังตายเพราะงูโบราณมาไว้สีมาซ้ายยังได้หมอลำยางเด้อสองขาตั้งแต่คุยไทยหน้าสีขาก็ยังลมสาหมอลำตับสมสิเอาจริงอย่างน้อให้คิดเบิ่งเด้อพอผัวเมียกันนอนนำกันอยู่จังสี กันอยู่สู่มือยังตายจอยบ่ห่วงยังผู้ฟังเอ้ย โอ้ยโอ้ยน้อโอ้ยเด้ น้ำ เพราะฉะนั้นมือขี้ไล่กะหังมีคันสิดีเสมอไปมันบ่มีผู้สู่มันบ่พอคันสิขี้ไล่เสมอไปกะสิบ่มีผู้จังเพิ่นจะมากันลำนี่มีที่ดีที่สัวดอกอีพอที่สนะดีกะมีที่เสมอดีกะน้อยที่แพ้ยุกะไลมีเธอดีเธอไรบาทที่มาชิมาพ่อปานกลางทูนแต่กะยังมีเถินที่ผู้ใดดนแต่บางคนฟังได้บ่ดีละก็ดีแน่ เอาเด้อหาคนฟังละพ่อแม่นมอนน้องข้าวดีสัวไปว่าดีละแม่นมอได้สนกับมาทันหลับซ้ำมือกับคนฟังละพอลำดงอ่าละพอละหาลำดีผู้ใส่ดีกับหมู่เพิ่นจังว่าอันละบ่เฮือนตำไตพูนดูขันเบาสู่ตำใจภูมิมักอันของแซบดูกับความสมมักจิตเช็คกะสร้างและพอตามแท้แท้กินดีกะแล้วเต้นดินสิ้นรสสัมผัสกินดูบางคนละประทันอันน้ำละพอดึงมาจะบ่ดึงมาพอได้บ่เค็มใบไม่อร่อย ยินเด้อแม่นะเบิ่งกันนั่นละพระลำดอกดังเดียวผู้เรื่องชอบแกงเปียวผู้เรื่องมักแกงเผ็ดผักซีกินคือกันมักไปประคนกำหลังคนนั้นผักกระเทาตุ้มผมทอได้ได้กระบอมมีเปิดผักนั้นเด้อกัดหัวกันละบักละซอยมาเลยกระบอกกินพัตนินผักบุ้งดุงเทนเห็นเบื่อเดินเด้อแม่ข้าเราเข็นเดินมาตุ้มจมหาผักเกษตรกับป่าละแม่ตาจาโนมักเอาหอมเจียมหอมเด็กแดงกับบ่มีเมาลงเสาเอาแกนสามขับโดกแกนพักแป้นดึดแต่ว่าทำสื่อที่บ่ขายเห็น อ่ะอันนี้คือปรึกษาการลองและการล่ำสิล่ำไปจะได้เนี่ยหรือสิล่ำจุดแก่เป๊เขาไฟก่อนขั้นบ่สอนบ่เห็นบอลมันขับเอื่อยขั้นบ่ยับพากันบ่เห็นบอลมันไก่ขั้นที่เซยเซยไปคือหลานถิ่นทำพอยานพื้นมาพอกะต้องทวงให้พ่อเอาท่วงท่วงนี่บ่ท่วงอื่นท่วงไก่ท่วงเตือนกันไว้หาสลังพังพาดแนวหมาบุจักกินเสือแนวนั้นก็บ่ดีเห็นเสือมาแม่นมาเห็นกาไปมันไก่ยาสุหอนก่อนไฟยาสุเย็นก่อนน้ำโบราณห้ามบาดแต่ได้ หมอรับใหญ่เขาต้องไว้วาดท่าสินแสดงบอกเขายองแข็งแองเต้นปอบไปแข่งเฮ็ดพอแพ่แบ่เป็นสีกี่เรียมไล่อุปไมยใกล้ๆคือดองปีอัมพาหรือมือนี่สีฟาดกันย่างสนันต่างไปได้ขั้นนี้ต่างคนต่างยันดีมากไปคนกำถือมาลำลำดีมีที่ดีที่สัวผมรับรองว่าได้กาตามเทเทคนบ้านจะหนึ่งลำเรื่องหมีเรื่องคนก่อนหยาบโซกปกพวกตะลุกห้าบัดตื่นมาย่อยองบ้านจะหนึ่งลัทน้องมีคนหมู่คนเขาไม่ชอบโสกปกหกให้บัดน้ำเศร้าเขาขวัญมาบ่มนได้ดีบ่สมคานอสู่สีมักไปคนนู่นสีรับรองจะไหนใดบ้านจะหนึ่งมาลำสอลำใสเถียงกันสันดาไปฮอดหมาฮอดมาให้บืนซื่นใจบ้านจะหนึ่งมาฟังบ่ได้โจทย์ไล่ทำสิทธิ์มาเปิดลายสร้างไหลลำไล่เที่ยวสอเมนไผนอสีไปหูจอจังฟังยากเดี๋ยวกะลำเดี๋ยวเตยเลยเข้าใส่ก่อนลำมาจิหูต้องไปสร้างลมดุบป่ากุลาไผ่ถุงอาบต้นคนเนื้อกะเป็นเทนในพระรมไผ่ไก่สวยลองเด้อแม่ของซ้ำดิบโดยพี่พม่าเก่งกันบ้านตั้งหนึ่งมาลำแบบนั้นเปิดในไผ่หูมาหมอลำหมอมีคู่ดอกขอเงินจากหาแต่ทั้งตอนลิ้นหาแต่แนวสอนดินไผ่เห็นไผ่กะบาเองนันนารันเด้อ บ้านเฮาฟ้อนดีไว้วัตดนตรีผ้าขึ้นกันลูกเงาน้ำกัน <laughs> เป็นตาได้บุญได้พลาไปมาฟ้อนประดับกองกฐินเมื่อนี้ยกแขนขึ้นเบื้องไส้อายุยืน10 ปี เนาะหน้าเนาะยกแขนขึ้นเบื้องขวาอายุยืนไปอีก10 ปีฟ้อนอยู่นี่ให้ผ้ากันอายุมันคนยืน100 ปีกันไปเลยนะพี่น้องเด้อ เริ่มสิหัวซ่ากันแล้วบัดนี้เฮาสองคนยกที่สองแล้วตอนนี้ลูกใกล้สิรับกำลังกอมลูกนอนปรึกษากันสะก่อนหาลูกหลับเขาเสียเอาไหนมาเฮ็ดบาทนี่ อาสู่บ่แข้ง เอาเด้อบ่ได้ละพอบ่สวยมาแล้วเด้อมาแล้วก็หาลำขันแจงมาเด็กมาแล้วมาแล้วบ่ก็หาลำขันแจงละตัวคนตูแต่งบทการบาดก่อนมีแนวไร แม่นละก็แข่งมาดุดจุดพ่อสู่คนสู้ละก็แม่นเป็นหมอหากินเพียปากอุดเต้นทุ่มละบ่แม่นเต้นอาบแต่ว่าได้เอาเตะบนตำละตาสินเตรับไปไรไปโซเพอันเดือละสระได้ผมมาแข่งสันนำรุ่นเตตูแม่นงามงามมีเสียงมีซื้อแล้วก็เจอเราเจอตำนาจำตาไปผิดไปข้าดูตัวละบอลแกเป็นละก็พัวก็แม่นนั่นเพ นั่นเพแม่นหมอคุณหมอครับมือริดนอติกกับยังไงเจ้าเป็นไผก็จะเป็นพันยาเจ้าเป็นพระมหาราชาปกครองฝูงลานหมอตกไตเสเป็นป่าสาบาดาวดูซ้ำมือให้เจ้าเป็นเขยเสเป็นพ่อเท่าเจ้าเป็นเนาพันนกทกนาและเสเป็นสันสัมมาเฮือนสัมมาสังเตียงอาสาเตียนเด้อนางดือเด้อนางดือเด้อเด้อนางดือเฮ้ย โอ้ยเกิดชาติไหนกับผู้ขาเป็นหมอลำ